เอาไม่อยู่ร้านนี้ด้วยอ่ะ
มีสองร้านค่ะ
เออ
ไม่ตอนแรกยืนยังงงอยู่เพราะเราเดิน
เอาเป็นคู่แฝดเหรอ
แยกมา เออก็ถามเฮ้ยเขามีแฟนเหรอ
ร้านหนูสองร้าน
อ๋อ
มีปูมาด้วยวันนี้ปูมาไม่เข้า
20 บาทไหมครับ มากับพี่ชาญกินให้อ้วนตายวันนี้เรามาเจออะไรพี่
ยำ20
ยำ20 บาท
มันมีสูตรปลาร้าไหมครับ
มีค่ะมีน้ำยำสอง
เอา อ๋อมีน้ำยำสูตรปลาร้าด้วย
บาทเลยจ้า
ค่ะที่นี่ปลาร้าขายดีค่ะ
อ๋อปลาร้าจะขายดีเนาะ
ไม่เข้า
อ๋อปูม้าไม่เข้า
มาไม่เข้าค่ะปูม้ากับแซลมอน
เนาะปูม้าแซลมอน
มาพรุ่งนี้
ของมาพรุ่งนี้
อ๋อโอ้แสดงว่าขายดีเนาะก็ลง
นี่ร้านเดี๋ยวให้ดูป้ายร้านก่อน
ทุกเมนู
ยำละ20อันนี้เขาจะรวมแบบหลายอย่างมากอันนี้
มีไข่เค็มทุกอัน
รู้ว่าเนี่ยเป็นไข่เค็ม
แต่ผมจ้องละมีไข่เค็มหนึ่งละ <laughs> ที่อยากกินวันนี้เห็นไข่เค็มน่ากินมากเลย ดูเอาไข่เค็มอันหนึ่ง นี่
น้ำยำเลยไหมยำเลยไหม
เอาปลาร้าปลาร้าเข้าไหม ถ้าไข่เค็มมันเข้าหรือเปล่าเข้าเนาะ
นี่นะ20 บาทนะครับ
<laughs> ซื้ออย่างละนิดละหน่อยไม่ว่ากันเนาะ
นะคะ
ค่ะกุ้งสุกก็มีค่ะ สุกหมดแล้วค่ะเพิ่งทำขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับท่านชนเอกกินให้อ้วนตายนะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เราเจอร้านยำ20มีแล้ว15สาขาในประเทศเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
พักที่ไหนคะพี่สุนีไหมพักสุนี
เจอไหมพี่
ไออะไรนะฉัตรสุนี
ฉัตรสุนีฉัตรสุนีนู้น
อ๋อพักสุนีตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
อย่างเดียว
ใช่ครับใช่ ไหนครับ ประมาณนี้
สาขาที่อยู่ไกลสุดนี่จังหวัดไหนครับ
ระยองค่ะ
ระยองโอ้โหอันนั้นเขาได้
ระยองโคราช
โคราช
โคราชมีสองสาขา
อ๋อเหรออ๋อ
ระยองภูเก็ต
อ๋อเหรอ เขาขาย20เหมือนกันไหม
20เหมือนกันค่ะพี่
อ๋อ
เหมือนกันเลยค่ะ
ใช้ชื่อนี้เลย ใช้ชื่อนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะพี่
กำลัง20ได้ค่ะ
เดี๋ยวสแกนเอาก็ได้ นั่นแหละพี่ก็สแกนนู้นแล้วก็โอนมาให้ทางนี้ด้วย <laughs>
เสร็จแล้วเราจะไปสแกนข้างล่าง
พี่มาจากไหนกรุงเทพเหรอคะ
ใช่ครับ แต่แรกจะไปเที่ยวปากเซพอดูอุณหภูมิ มันบอกพรุ่งนี้ฝนตกข้างมันก็เลยเปลี่ยนแผนอยู่ต่อ
แล้วพรุ่งนี้ไปไหนต่อ
ก็น่าจะไปทางนครพนมครับ
อ๋อ
นี่น้ำยำ
พี่มาตามกับพี่มาหน่อย
60เนาะ
60
ค่ะพี่
ไปเยอะมาก
ใช่ ไงฟิล หายหนวกหูเลยครับเนี่ย
นี่ตอนนี้เขาเงียบแล้ว
นี่ครับสวัสดีครับกันชนเน็ตกินให้อ้วนตายนะวันนี้เราอยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีเรามาเจอร้านยำละ20นะ นี่โหของเขาเยอะมากนะคืออยากกินหลายอย่างก็ได้กินเลยนะไม่ต้องไปสั่งยูรวมนะแบ่งกินได้เลย นี่ เราอยู่ที่ตลาดอะไรนะตรงนี้ลืมเยอะ
สุนีค่ะพี่
ยอดไอเบียร์
สุนีเนาะ
ตลาดอะไรนะ
สุนี
ตลาดสุนี
ชื่อ
อุบล
อุบล
ไม่ใช่อุดรนะอุบล
อุบลเดี๋ยวไปหาเป็นผิดจังหวัด
สมัยก่อนผมคิดว่าอุบลอุดรอยู่ติดกัน
นี่เจ้าของร้านนี่เขามีเป็นร้าน
พอโตมาถึงได้รู้ว่าโอ้มันห่างไกลกันหลายร้อยกิโล
เห
ชื่อคล้ายกันไง
มือนแม่สอดกับแม่สายเลยพี่เอ้ย นี่ อันนี้จะเป็นยำมาม่าก็20เหมือนกัน
20ทุกอย่างเนาะ
20ทุกอย่างเลยวันนี้ขาดปูม้ากับแซลมอนนะแต่ได้เราไม่ได้กินเนาะนี่ มาม่าลงไปเรื่อยๆ โอ้วันหนึ่งน่าจะเป็น100 แก้วเหมือนกันนะเนี่ยเขาเรียกเป็นแก้วหรือกระปุก เป็นแก้วเนาะเรียกเป็นแก้วเนาะนี่ ก็เป็นร้านหนึ่งที่เขาเรียกว่ามาตั้งก่อนใครเพื่อนเหมือนกันนะเพราะว่า เครื่องเยอะนี่
อันนี้หนูจัดมาแล้ว
เนาะจัดมาแล้ว
เพราะว่า เอาปลาร้า
ปลาร้า
แยกได้ไหมคะน่าจะได้ไปอีกหลายที่
<laughs>
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วยมาม่า
เอามาม่าด้วย
ลดน้ำหนักอยู่แป๊บนึง
กินมาม่าในลดน้ำหนัก
อันนี้เป็นแบบไม่ปลาร้าเนาะ
เกี่ยวไหมเนี่ย
แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ น้ำปลาร้านะครับ
โอ้ไอ้น้ำยำเยอะมากเลยอ่ะ โอ้สามแก้ว
นี่อันนี้เป็นน้ำยำนะครับ เดี๋ยวอันนี้ใส่กับอันไหน
เอามารวม
อ๋อสองกระปุกสองกระปุกนี้
เอามาม่าด้วยใช่ไหม เอามาม่าด้วยเป็น3 ปุก
เป็น 3กระปุก
แต่จริงๆก็ให้4กระปุกนะเพราะให้น้ำยำด้วย <laughs> ปุกนึง
ซื้อมาม่าแถม
ซื้อ
นะซื้อยำแถมน้ำยำ
แล้วก็ปุกเพิ่ม ซื้อ3แถม1นี่
แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากกินแบบหลายๆอย่างแล้วก็ 5กระปุกก็ 5อย่าง
อุ้ยยำมาม่าเขาใส่นี่ด้วย
นี่หนูนึกว่าจะมีมาม่าอย่างเดียว
อ๋อนี่มีอันนี้ด้วย
มาม่าก็ใส่หอยนางรม
นะถ้าเกิดใครสนใจแฟรนไชส์ก็จะติดต่อตามเบอร์ที่ผมลงไว้ให้ได้เลยนะครับ
แสดงว่าแม่ค้าชื่อทิพย์ใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่ ID Line เขานะเบอร์นี้นะ นี่ใครอยากเผื่ออยากได้แฟรนไชส์กันเนาะ นี่เบอร์นี้เลยสแกนเลยก็ได้เอาใครอยู่ตรงนี้แคปแล้วก็สแกนเลยแล้วกัน ง่ายๆ นี่จัดเรียงกล้องอีกแล้ว ด้านหลังก็เลือก ด้านหน้าก็จัดแน่ อุ้ย ผิดแล้วเราอยู่ด้านหลัง <laughs> อันนู้นอยู่ด้านหน้าฝั่งนู้น ดู20 บาทเหมือนจะไม่แพงเนาะแล้วก็แต่คุณภาพเขาดีมากเลย เนี่ยอย่างน้อยก็ได้กินอร่อยอร่อย นี่
น้ำยำปลาร้านะครับ
น้ำยำ สูตรปลาร้าคนจะนิยมมากตรงนี้
มันนัวนะพี่
กินยำแซ่บๆ
ลูกค้าก็มาเลือกกันนะครับ
ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยตอนนี้ดีนะเราย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ปิดเพลงแล้วด้วยตอนนี้สบายไป นี่มาแล้ว
เอาแบบไหนดีครับเลือกเลยนะครับ
เติมวัตถุดิบ
เติมไปเรื่อยๆ
อันนี้วันหนึ่งประมาณกี่กระปุก
ประมาณ ถ้าแบบ พื้นฐานเลยก็ประมาณ
100 400
วันละ
โอ้
ประมาณค่ะ
สี่เท่าที่เราคิดโอ้
โอ้เยอะนะ
โอ้ คือหายเหนื่อย
ไม่คือตอนแรกหนูคิดว่าเต็มที่อาน่าจะ200
ผมว่า100
ใช่ใช่400เยอะมาก
แสดงว่าลูกค้าร้านนี้เยอะมากเนาะ ก็เป็นเจ้าเดียวกันกับขายน้ำปั่นที่เราไปมาเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
เราไม่รู้ด้วยนะว่าเขาเป็นเจ้าเดียวกัน
ตอนแรกนึกว่าฝากไป
ฟุก <laughs> เอาผมนึกว่าฝาแฝดด้วยฝาแฝดใส่ชุดเดียวกันได้ไง
สองกระปุกสามกระปุกเลยนะครับ
คือเหมือนกับว่าแถวนี้น้องๆนักศึกษาเรียนเยอะ
ใช่คืออย่างน้อย20 บาทก็ได้กินอร่อยๆไง
น้ำปลาร้า
เพราะว่าโอ้โหร้านยำ
มาสี่คนซื้อคนละอย่างก็ได้กินหลายอย่าง
ถ้าไปร้านยำมันสตาร์ท80อยู่แล้วนะเนาะร้านใหญ่ๆเนาะสตาร์ท80แต่อันนี้20ก็ได้กิน
เขาบอกว่ามีจริงๆมีปูม้าด้วยแต่ว่าปูม้าไม่เข้ามีแล้วก็อะไรนะแซลมอนเนาะ
แล้ว อ๋อ ใช่ ใช่มีแซลมอนด้วย
แซลมอนก็ 20เหรอคะ
20ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง20 บาทหมดเลย
แซลมอนก็20
อันนี้ของไม่เข้า นะเสียดายมากเลย
ใช่
เสียดายจัง
เรามาเจอเนาะของไม่ครบ
ใช่
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาจัดเต็มร้านนี้ให้
ใช่
นะครับ
จะมากินนะไม่ใช่มาอะไร
จะมากิน ตอนนี้มีทั้งหมด15 สาขา
ฮะ
อยู่ที่ไหนบ้างครับ15 สาขา
มี15 สาขาเลยเหรอ
ครับ อันนี้คือสาขาหลักสำนักงานใหญ่
โอ้ ดวงดีอะไรปานนี้
แล้วก็ให้ขายมานานยัง
เกือบ8-9 เดือน
จิกา
8-9 เดือนโอ้โหไม่ถึงก็
ครึ่งปี ประมาณครึ่งปี
ไม่ถึงปีมีแฟรนไชส์15ที่โอ
5 สาขานะค้รับ ก็คือกระจายอยู่ทั่วประเทศเนาะ
เราต้องไปสอนไหมครับแฟรนไชส์เนี่ย อ๋อเรียนออนไลน์โอ้โห
ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมานะแล้วก็เขาจะสอนเป็นออนไลน์
ง่ายๆเลย สอนหมดเลยใส่ผงชูรสเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่ <laughs> ต้องเริ่มต้นที่ผงชูรสก่อน โอ้โหเป็นไงล่ะ
ชูรสด้วย
ชิมนี่
แซ่บนัวได้ไม่ต้องพึ่งผงนัว
เนี่ยไม่เปลืองไม่เปลือง
ก็ใช้คำว่าอะไรนะใส่หลายแซ่บหลายไม่ได้
ไม่ได้
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยไม่ได้นะร้านนี้นะ เขาเน้นวัตถุดิบที่อร่อยอร่อยเนาะ นี่ไปแล้วไปแล้ว
คือให้เยอะมากเลยนะพี่
นุ่นแก้วไปก็เทินเทินเทินตรงนู้น เดี๋ยวอีกสักครู่คนจะมาเยอะยิ่งกว่านี้เดี๋ยวจะเอาไม่ทันนะ นี่
20 บาทครับไม่ได้20เลยจ้ะ
มันถามอีกแล้วเหรอว่าเราช่องหยังเพิ่น
อ๋อเขามีกุ้งด้วยนะฮะมีกุ้งวันนี้มีกุ้งสด มี ปูอัดนะมีหลายอย่างมาก
อยู่ในนี่ค่ะ ใน ใต้รถ
แต่ก่อนมาขายยำนี่ขายอะไรมาก่อนนะฮะ
ขายก่อนมาขายยำเดี๋ยวนะ ขายรองเท้าค่ะพี่
อ๋อขายรองเท้าอ๋อ พลิกเลยนะ จากของใช้นะมาเป็นของกิน
ค่ะ
แสดงว่าเป็นคนที่ชอบกินยำอยู่แล้วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะชอบกินยำค่ะ
นี่ จากพ่อค้าขายรองเท้ากลายเป็น ร้านขายยำ20นะ แต่ที่นี่เรียก20ไม่ได้ต้องเรียก20 บาทนะ <laughs> อยู่อุบล
นี่อันนี้เป็นหมูยอมาอุบลต้องกินหมูยอ
คือตั้งแต่9 เดือนมานี่ก็คือ20 บาทมาตลอดนะฮะ
อุบลแท้เขาทำที่นี่เลย
ค่ะพี่
นี่วันนี้โชคดีนะที่เรามาเจอ
ซื้อที่นี่ด้วย
ร้านที่แบบว่า ตะมุตะมีนะเวลากินก็จะได้แซ่บๆนะ ก็เรียกว่าเงินน้อยก็ได้กินหลายๆอย่างเนาะ กินแค่แซ่บๆก็ยังอร่อยเนาะ
20 บาทขอบคุณนะครับ
ถามพี่คนหน่อยช่องไหน YouTube อ่ะ
ปักหลัก Channel ครับกับเพจปักหลัก
อะไรนะพี่
Channel
ปักหลักใช่ไหม
โอ้
โอ้
ลอง search ดูก่อนก็ได้
ปักหลัก ค่ะพี่
ครับผม
พิมพ์ภาษาไทย
เดี๋ยวเข้าไปกดติดตาม
เดี๋ยว stop ก่อน
ก็ส่วนใหญ่ก็ เป็นเกี่ยวกับตลาดพวกนี้แหละอาหารตามตลาด
เจ๊จะถ่ายไหม
ไม่หนูจะปิดอันนี้เลยเดี๋ยวหนูถ่าย
ลองเดินดูก่อน <laughs> พิมพ์ภาษาไทยเลยปักหลัก Channel เคยไหม ใช่ใช่อันนี้แหละอันนี้จะเป็น YouTube แต่ว่าคลิปนี้จะลงเพจ
อ๋อเราไปที่เข้าดูเพจเลย
ครับผมครับ ขอบคุณนะครับแม่ค้าชื่ออะไรนะ
ทิปค่ะ
คุณทิพย์และ
อันนี้ทิปค่ะนี่ทิป
อ๋อคุณกทิพย์ขอบคุณครับครับ